สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง 12 ราศีวันนี้ คนคุยที่จะเข้ามาเร็วๆนี้จะเป็นใครเรามาดูของทั้ง 12 ราศีกันได้เลยครับว่าคนคุยที่จะเข้ามาดีกับคุณไหมและคนที่นี้จะสานต่อความสัมพันธ์ได้ในระยะยาวหรือเปล่ามาดูคำทำนายกันได้เลยครับมาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นความรักสำหรับคุณนะครับคนคนนี้เข้ามาตั้งใจที่จะรักนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทุ่มเทกับเรื่องของความรักมากเลยทีเดียวนะครับราศีสองครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับถ้าคุณมีคนเข้ามาณขณะนี้ผมบอกเลยว่าต้องห่างให้ไกลเลยนะครับเพราะว่าคนคนนี้ยังไม่จดจ่ออยู่ที่คุณครับราศีสามครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยครับคนนี้นะครับแอบน่าเป็นห่วงนะครับถ้าคุณอาจจะคบหรือว่าคุยอยู่ณขณะนี้นะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจและเขามีคนคุยเยอะครับราศีสี่ครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับจะเหมือนคนเก่าที่เพิ่งจบกันไปเลยครับคนคนนี้นิสัยคล้ายๆกันเลยครับผมบอกเลยว่าไปต่อได้ยากครับราศีห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าคนนี้จะนำความหนักใจให้กับคุณนะครับเพราะคุณคาดหวังอะไรในตัวเขาไม่ได้เลยนะครับราศี6ครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับจะนำความสุขความสมหวังนะครับความสบายใจมาให้กับคุณมากๆเลยทีเดียวครับราศี7ครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับแอบอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีจริงใจนะครับแต่บอกเลยว่าประสบการณ์กับเรื่องของความรักเขาเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะครับแล้วเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะครับราศีที่8ครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าตัวคุณเองนะครับค่อนข้างที่จะเป็นคนจริงจังกับเรื่องของความรักมากๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับคุณมากๆเลยเดียวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเป็นคนที่จริงจังและมองทิศทางอนาคตร่วมกันถือว่าดีมากๆครับราศี9ครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับนะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับคนคุยที่จะเข้ามาแต่อย่างนี้นะครับอาจจะทำให้คุณหนักใจนะครับและไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับเพราะคุณต้องเกรงใจเขาตลอดเวลาครับราศี10ครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ด้านความสุขนะครับความสมหวังนะครับและรักระยะยาวนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นความสำเร็จและความสมหวังสำหรับคุณถ้าใครที่คิดหวังไว้อยากมีครอบครัวนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จครับราศี11นะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเข้ามาด้วยการวางตัวนะครับผมบอกเลยว่าอาจจะยากสำหรับคุณนิดนึงนะครับนิสัยของเขาเนี่ยวางตัวเยอะไปหน่อยนะครับเลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาต่อครับราศีสุดท้ายครับราศี12นะครับราศีมีนครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับอาจจะไปกับคุณได้ยากนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่รู้สึกถึงความรักเลยครับนะเป็นแค่สถานะคนคุยนะครับหรือจุดจบเนี่ยได้แค่เพื่อนและพี่น้องครับผม